วันนี้ Alice Lock Pao พาทุกคนมาร้านอาหารจิ้มจุ่มยักษ์ เป็นร้านดังมากๆเลยนะคะบรรยากาศดีมากนี่ค่ะเห็นไหมคะ ร้านนี้จิ้มจุ่มเขาจานยักษ์มากบ้าบิ่นแล้วก็ยังมีปลาหมึกย่างไปกันเลย ปลาหมึกเขาเหนียวไม่เหนียวพูดผิดปลาหมึกไม่เหนียวแน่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 โอ้โห ใหม่ๆร้อนๆเลยอันนี้คือเล็กสุดของเขานะคะเมนูชื่อว่ายักษ์สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทจานหมูล้วนกับจานเนื้อล้วนนะคะแล้วมีทะเลด้วย โอ้โห เห็ดชิ้นยังใหญ่เลยค่ะต้มลงไปเลยต้องใส่ผักลงไปจะหอมมากชื่อว่ายักษ์นะคะมีสามชั้นสันคอสันนอกแล้วก็มีตับหมูมีเต้าหู้ไข่ มาแล้วค่ะทีเด็ดหมูสามชั้นทอดน้ำปลานี่ชิ้นใหญ่ๆเลย สวัสดีค่ะวันนี้ Alice Lock Pao พาทุกคนมาร้านอาหารจิ้มจุ่มยักษ์ เป็นร้านดังมากๆเลยนะคะตอนนี้ร้านนี้อยู่ที่นนทบุรีนะคะไม่ไกลไม่ไกลเป็นร้านดังที่คิวยาวเพราะตอนนี้เรารอคิวอยู่ ลูกค้าเยอะมากเดี๋ยวมารอติดตามว่าร้านนี้เป็นยังไงทำไมดังแอบบอกก่อนเลยบรรยากาศดีมากนี่ค่ะเห็นไหมคะ นอกจากบรรยากาศดีแล้วร้านนี้จิ้มจุ่มเขาจานยักษ์มากแล้วก็ยังมีอาหารอีสานนะคะตำแซ่บๆนะคะเดี๋ยวมารอชมกัน ระหว่างรอคิวเดี๋ยวพาไปเดินเล่นรอบร้านก็มีบ้าบิ่นแล้วก็ยังมีปลาหมึกย่างไปกันเลย มาแล้วค่ะมาถึงร้านปลาหมึกย่างเดี๋ยวมาดูก่อน สามตัวร้อยเราเอาสามตัวร้อยอันนี้สิบตัวสามร้อยจะตัวใหญ่เราเอาตัวจิ๋วให้เบบีสามตัวร้อยเอาสามตัวร้อยค่ะ นี่เดี๋ยวพี่จ๋าจะทำให้ตอนนี้หอมฉุยเลยนะคะ พี่เขาปิ้งด้วยเตาถ่านอยู่เห็นไหมคะอันนี้เป็นเครื่องบดปลาหมึกชอบกินชอบกินอยากกินมากปลาหมึกพอบดออกมาชิ้นยาวมากหอมอยากกินแล้วหิว ได้แล้วค่ะ นี่สามตัวร้อยหนึ่งมีบ้าบิ่นด้วยนะคะร้านนางสีดาบ้าบิ่นขายดีนะจะบอกให้เราจะสั่งอะไรดีมีไส้อย่างเยอะเลยค่ะมะพร้าวล้วนมะพร้าวข้าวโพดมะพร้าวเผือกมะพร้าวมันม่วงแล้วก็ไส้รวมตัวแป้งของบ้าบิ่นจะคล้ายๆเหมือนวาฟเฟิลนะคะเราจะสั่งมะพร้าวล้วนนะคะราคาเท่าไหร่คะ โอเคไส้ที่เราสั่งขายดีที่สุดค่ะมะพร้าวล้วนเดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ปลาหมึกเขาเหนียวไม่เหนียว ปลาหมึกไม่เหนียวแล้วก็หอมที่ย่างด้วยนะคะน้ำจิ้มรสชาติกลมกล่อมอร่อยขอไปกินต่อก่อนนะมันมากกินแล้วมันมัน อืมตอนนี้เราได้บ้าบิ่นไส้มะพร้าวล้วนมาแล้วนะคะแน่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 โอ้โห ใหม่ๆร้อนๆเลยหน้าตามันเป็นเหมือนวัฟเฟิลแล้วก็มีมะพร้าวอ่อน
เอารีบแบ่งกับมากครึ่งดีกว่าไหมมันเยอะเดี๋ยวกินข้าวไม่ลง
อืม อืม จะบอกว่าต้องกินเลยร้อนๆนะแป้งวัฟเฟิลของเขานุ่มแล้วก็เนื้อมะพร้าวแน่นมากๆเลยเขาให้ไส้เยอะมากอืม ฟินมาก รสชาติก็ดีอากาศก็ดีนี่ไส้ มะพร้าวนะคะนิ่มไม่แข็งเลยหอมมันหวานกำลังดีอร่อยค่ะที่ร้านจิ้มจุ่มยักษ์ร้านใหญ่มากมีที่นั่งให้เลือกสามแบบนะคะแบบที่หนึ่งก็คือนั่นเลยค่ะอยู่ในที่ร่มหลังคาใหญ่ๆฝั่งนั้นเลยอ่าแล้วถ้าใครอยากจะมานั่งเหมือนมันดิฟกลางน้ำนะคะหลังคาซุ้มเล็กๆอยู่ทางนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีโอเพนเลยค่ะนี่ฟังเพลงชิลๆตอนนี้ในสุดก็ถึงคิวเราแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้โต๊ะโซนไหนไปลูกไป จะได้กินคอหมูย่างแล้ว ตอนนี้เรากำลังไปที่โต๊ะนะคะ อ่านี่เราได้โซนนี้นะคะนี่ถึงแล้ว โซนที่เป็นหลังคา กว่าจะได้นะคะรอไปครึ่งชั่วโมงค่ะเฮ้ยสี่สิบนาที ตอนนี้เราได้โต๊ะแล้วมาสั่งกันนะคะ นี่เลยเขาจะมีเมนูจานยักษ์อันนี้คือเล็กสุดของเขานะคะเมนูชื่อว่ายักษ์สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเดี๋ยวมาดูว่าเล็กหรือใหญ่แค่ไหนที่ร้านเขาก็จะมีแบ่งเป็นจานหมูล้วนกับจานเนื้อล้วนนะคะแล้วมีทะเลด้วยที่เราสั่งไปจะเป็นเป็นหมูล้วนแล้วก็มีตับมีผักรวมอยู่ในจานเลยที่เราสั่งมานะคะจะเป็นเซตชื่อว่ายักษ์นะคะมีสามชั้นสันคอสันนอกแล้วก็มีตับหมูมีเต้าหู้ไข่แล้วยังมีผักครบเลยราคาเพียงสามเจ็ดเก้า แล้วก็จะมีเป็นปลาด้วยนะเป็นไงล่ะ แบบปลาเฉพาะก็มีเหมือนไปทาน เอ็ม เค ด้วยนะนี่เห็นไหม เขาแบบครบเซตอะ สั่งแยกเพิ่มก็ยังได้อีกทุกโต๊ะนะคะจะได้เลือกเตาหนึ่งเตาไม่คิดเงินแต่ถ้าเพิ่มอีกเตาหนึ่งจะต้องเสียเงินนะคะเตาที่นี่นะคะเขามีสามแบบมีหม้อจุ่มแล้วเขาก็ยังมีเป็นเหมือนหมูกระทะเพิ่มหกสิบเก้าบาทแต่ถ้าเป็นมีเนยด้วยชุดเตาย่างเนยเพิ่มเจ็ดสิบเก้าบาทอ่าแล้วยังมีเป็นเมนูทานเล่นด้วยทีเด็ดของร้านนั่นคือตำแซ่บๆนะคะทีเด็ดเขาที่เราสั่งไปคอหมูย่างลาบทอดปอเปี๊ยะชีสทอดปีกไก่ทอดน้ำปลาหมูสามชั้นทอดน้ำปลา แล้วก็ตำข้าวโพดไข่เค็ม อดใจรอดูเมนูของเรากัน มาแล้วค่ะ นี่เลยปอเปี๊ยะชีสทอด นี่ชีส dip ค่ะชีส dip ชีสมีความเข้มข้นมาก คือข้างในก็มีไส้ชีสแล้วนะ แล้วยังเข้มข้นไปด้วยจิ้มชีสอีก กรอบแล้วก็รสชีสเค็มๆ มันๆ เด็กๆต้องชอบแน่นอนค่ะเมนูนี้ แนะนำเลย มาอร่อยกับคอหมูย่างจิ้มแจ่วกัน วันนี้ขออนุญาตใช้มือให้เต็มที่เลย นี่คอหมูย่าง อืมอืมคอหมูย่างนุ่มมันน้อยค่ะ ส่วนน้ำจิ้มก็เค็มๆเผ็ดๆ ผ่านเหมือนกันค่ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลา เห็นไหมกรอบขนาดนี้อร่อยแน่นอนหน้าตาก็รู้แล้ว มีน้ำจิ้มไก่ด้วย จิ้มนิดนึงจะได้อร่อย ไก่ทอดน้ำปลาอร่อยค่ะ หนังไก่บางแล้วก็กรอบ ส่วนเนื้อไก่ก็คือชุ่ม รสชาติหอมน้ำปลาเค็มกำลังดีนะคะ กรอบบางอร่อยจังเลย ต่อด้วย ตำข้าวโพดไข่เค็มจ้า ให้ไข่เค็มเยอะมาก บอกเลยว่าเขาอ่ะให้เต็มที่นะ ชิมรสชาติก่อน ต้องกินกับไข่เค็มด้วยแหละ อืมเราสั่งเผ็ดกลาง หวานเค็มเปรี้ยว เผ็ดครบรสเลย เผ็ดกำลังดีค่ะ ข้าวโพดก็กรุบกรอบ ไข่เค็มก็มันลงตัวลงตัว มาแล้วค่ะ ทีเด็ด หมูสามชั้นทอดน้ำปลานี่ ชิ้นใหญ่ๆเลย นี่แต่แดง จิ้มกับซอสศรีราชายิ่งอร่อยเข้าไปอีกค่ะ อันนี้บอกโอ้ my god อร่อยจริงๆค่ะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ ถ้าไม่กินถือว่าพลาด เขาทอดได้กรอบเนื้อนุ่ม แล้วก็หอมรสชาติคือฟินมาก แล้วก็หนามาทานลาบทอดกัน ลูกใหญ่ด้วยอ่ะ ทานคู่กับพริกแห้งแซ่บๆได้ อืมนี่ดูไส้สิมันคือลาบปรุงรสไปทอดกลมๆเลยอ่ะ แซ่บแบบเป็นกลิ่นใบมะกรูด สมุนไพรอร่อยค่ะ คล้ายๆไส้อั่วเลย แต่เป็นไส้อั่วรสลาบอะอารมณ์นั้นเลยอ่ะ อร่อยค่ะ กินคู่กับข้าวเหนียวแล้วผักคือดี อืม มีความสุขค่ะทานของอร่อย ของทานเล่นก็คือผ่านทุกจานนะคะ วันนี้เดี๋ยวไปชิมจิ้มจุ่มต่อ นี่คือเซตยักษ์เซตเล็กสุดแล้ว ยังใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ มีครบทั้งหมูลูกชิ้นเต้าหู้ ผักก็ครบเลยค่ะ คุ้มมาก แล้วบอกเลยว่าหมูเขาดีด้วยนะ อ่านี่นะคะต้มจุ่มใส่ข้าวโพดก่อน ได้ซุปหวานๆหอมสมุนไพรด้วยนะคะตอนนี้กลิ่นฟุ้งออกมาตั้งแต่แรกเลยโชยมาแล้ว โอ้โห เห็ดชิ้นยังใหญ่เลยค่ะต้มลงไปเลยต้องใส่ผักลงไปจะหอมมากเห็ดหูหนูมาแล้วค่ะ น้องอลิกำลังเด็ดใบโหระพาอยู่ อ่าทีเด็ดจะมาแล้วค่ะหมู หมูสันคอสไลด์บาง สามชั้นสไลด์บางมีตับ หมูสันนอกสไลด์บางน่าทานมากจานนี้ของเราเน้นหมูสันนอกสไลด์ ลูกชิ้น ยังมีหมูสับไข่ด้วยนะ ได้แล้วค่ะอันนี้สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทานมาชิมจิ้มจุ่มกันนะคะอากาศดีมากรีบมาทานกันแล้วนะนี่เป็นจิ้มจุ่มหมูสไลด์มีซอสน้ำจิ้มแจ่วด้วยค่ะ จะใส่ลงไปในซุปหรือจะจิ้มก็ได้แล้วแต่ชอบแล้วก็มีน้ำจิ้มสุกี้ด้วยขอผสมเลยแล้วกัน ซุปเขาหอมกลิ่นสมุนไพรนะคะแต่ว่ารสชาติจะออกไม่จัดนะคะอยากจะทานจัดต้องปรุงเองเพิ่ม นี่คือ ตับนะจ๊ะ ตับอันนี้ต้องจิ้มให้คะแนนจิ้มแจ่วมากกว่า สุกี้นะคะเพราะว่ารสชาติเขาแจ่วจะดีกว่าอยากกินอร่อยอ่ะขออนุญาตจิ้มน้ำจิ้มคอหมูแล้วกัน ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าจิ้มแจ่วเขาออกหวานค่ะเราก็เลยเพิ่มความเผ็ดนี่มาดูเรามัมกันทั้งชิ้นเลยค่ะ อืม ดีมากอ่ะมันเหมือนน้ำตกตับหวาน มันต้องอย่างนี้มันต้องรสแซ่บๆตับก็สดค่ะหมูก็สดค่ะน้ำจิ้มก็ได้ค่ะอากาศเย็นๆแล้วมาทานจิ้มจุ่มร้อนๆมันดีมากเลยตอนนี้นะคะกินไปเกินครึ่งท้องแล้ว อิ่มมากเลย บอกเลยว่าเยอะมากกินเท่าไหร่ก็ยังไม่หมดแต่เราไม่เคยไปร้านไหนเราทานไม่หมดเดี๋ยวเราจะนั่งทานไปเรื่อยจนหมดเกลี้ยงเดี๋ยวไปทานต่อก่อนนะนี่หมูสามชั้นนี่ก็เด็ดอีกหนึ่งสิ่งที่ชอบหมู สามชั้นสไลด์บาง ขอไม่จิ้ม สามชั้นสไลด์นะคะมันจะนุ่มๆเพราะมันติดมันอาม่ากำลังต้มอีกเพียบเลยนะคะทางนู้น อ่านี่ค่ะเบคอนสไลด์ดูดู แน่นมาก บอกเลยว่าเหมือนมากินบุฟเฟ่หมูสไลด์หมูเยอะมากเลยค่ะหลายชิ้น ทั้งจิ้มจุ่มแล้วก็กับแกล้มที่เราสั่งมาก็อร่อยผ่านหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดจะบอกว่าจะมีแค่น้ำจิ้มแจ่วต้องให้แซ่บกว่านี้ น้ำซุปนะคะ ก็จะรสไม่จัดต้องเพิ่มความหอมของสมุนไพรแล้วก็ความเผ็ดอีกนิดนึงจะเลิศมาก ส่วนอย่างอื่นผ่านหมดค่ะ ผ่านหมดเกลี้ยงเลยค่ะตอนนี้ อ่า นี่ ให้อาหารปลา ยี่สิบ บาท ตอนนี้มาให้อาหารปลานะคะ ยี่สิบ บาท ค่อยๆเทลงไปอ่ะ หนูทำเองเลยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มากิน ทานเสร็จแล้วค่ะ แนะนำเลยให้ทุกคนที่ชอบจิ้มจุ่มต้องมาลองร้านนี้ หนึ่ง วัตถุดิบดี สอง ปริมาณเยอะ คุ้มค่ากับราคา และ สาม คือบรรยากาศดีมาก โดยเฉพาะ ตรงกลางน้ำที่เป็นซุ้มเหมือนบันดีฟทานอาหารอร่อยและยังอยู่กลางน้ำด้วยนะคะ สุดยอดดีมากๆเลยค่ะ ร้านจิ้มจุ่มยักษ์อยู่ที่บางใหญ่นะคะ ฝากกดติดตาม Alice Lock Pao ตอนนี้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามให้นะคะแล้วเป็นน้ำใจที่จะไปนะ